โป๊ป ธนวรรธน์อัปเลเวลรักเบลล่าคือคนที่ตรงสเปค เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ได้กลับมาจุดพลังความสุขสร้างความ fever ทั่วประเทศมาแล้วกับปรากฏการณ์ละครบุพเพสันนิวาสเปลี่ยนชีวิตพระนางคู่ขวัญโป๊ป ธนวรรธน์วัฒนภูตและเบลล่ารานีแคมเปญขึ้นแท่นซุปเปอร์สตาร์ครั้งนี้ทั้งคู่กลับมาแล้วกับเรื่องราวความรักข้ามภพข้ามชาติในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่กับบุพเพสันนิวาสภาพยนตร์รักแอคชั่นคอมเมดี้ โดย จี ดี เอช รวมกับบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นกำกับโดยปิ๊ง อดิศรตรีสิริเกษมเข้าฉาย ยี่สิบแปด กคนี้ในโรงภาพยนตร์หลังครองรักกันอย่างหวานชื่นเมื่อครั้งสมัยอยุธยาพี่หมื่นและแม่หญิงการะเกดก็ได้กลับมาเกิดใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นแต่เพียงคนเดียวที่ยังเชื่อในเรื่องบุพเพสันนิวาสนั่นคือภพรับบทโดยโป๊ป ธนวรรธน์คนเดิมอัพเลเวลจากบทบาทพี่หมื่นสุขุมกรุ้มกริ่มมาเป็นหนุ่มรักมาก โป๊ปเล่าเริ่มจากกลับมาเจอเบลล่าครั้งนี้แบบรักมากทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างสนุกครับเบลก็ยังเหมือนเดิมค่อนข้างรู้ทางในการแสดงจะมีการนอกบท improvise กันได้อีกนิดเพราะเราค่อนข้างที่จะเข้าใจกันในการแสดงผมก็ใช้ความรู้สึกในการแสดงเวลาเบลเป็นเกสรแล้วส่งอะไรมาแล้วผมเป็นภพกลับไปยังไงมันค่อนข้างที่จะเนียนในการแสดงแม้แต่ไปทำงานในละครพรหมลิขิต ก็เป็นอีก character ก็เข้ากันได้ดีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรมีสเปคผู้หญิงตรงตัวไหมไม่มีหรอกชอบผู้หญิงสวยน่ารักปกติเหมือนผู้ชายทั่วไปและเบลล่าตรงสเปคอยู่นะเบลก็ตรงก็เป็นผู้หญิงที่สวยแต่เราค่อนข้างสนิทกันและเห็นกันหลายๆด้านกลายเป็นความผูกพันที่คบกันแบบเพื่อนผมมองเบลอย่างนั้นตอนที่ยังไม่ได้ทำงานกันต่อเนื่องก็มองว่าเขาสวยมากแต่พอได้ทำงานกันไปเรื่อยๆกลาย เป็นน้องสาวอย่างนั้นไปแทนมากกว่ามันไม่ถึงกับรู้ไหมดะทุกอย่างของเบลเพราะผมก็ยังให้เกียรติน้องไม่ถามอะไรที่เป็นส่วนตัวเลยทำงานด้วยกันหกปีไม่เคยคุยนอกเรื่องนอกจากเรื่องงานเรื่องในกองหรือว่าเป็นซีวีเป็นยังไงมากกว่าแค่นั้นเลยครับหลายคนเฝ้ารอว่าผู้หญิงของโป๊ปคนนั้นจะเป็นใครผมก็รออยู่เหมือนกันมีแล้วจะเปิดไหมคือผมชอบคบเงียบๆคุยกับใครแล้วผมชอบพิสูจน์ว่าเขารักเรา คือว่าอยากเปิดหรือเปล่าหรืออยู่กันเงียบๆแล้วรักกันได้ผมเป็นอย่างนั้นมากกว่าผมไม่ได้กลัวแฟนคลับหวงหรือกลัวว่าใครจะมองยังไงแต่แค่พิสูจน์ใจอะไรหลายๆอย่างผมคิดว่าถ้าคนที่อยู่กับผมได้เขาก็ต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีเหมือนกันที่รักเราในแบบนี้เรื่องมีลูกละผมไม่ได้อยากมีลูกต่อให้แต่งก็จะไม่มีลูกครับคือคิดว่าการมีลูกก็อาจจะไม่ใช่สิ่งสูงสุดในชีวิตไม่ได้เป็นความสุขที่สุดมีลูกเราก็อาจจะมีห่วงเยอะมันจะเป็นทุกข์มากกว่า